สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ผมเนี่ยติดตามช่องอยู่ช่องหนึ่งครับ นั่นก็คือ Daily Driving Exotic นะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเขามีคอนเทนต์ในการที่เอารถออกไป Rally นะครับ ซึ่งการแข่งขัน Rally นั้นก็คือ Gumball สามพัน ครับ ผมมาเห็นสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบดู YouTube สปอตรถมาก ทีนี้เนี่ยก็จะมีหลายๆช่องใน YouTube นะครับ ชอบเอารถแบบ Lamborghini Ferrari หรือว่าแบบรถไฮเปอร์คาร์เท่ๆเนี่ยมาวิ่งกันแล้วก็ติดสติกเกอร์ Gumball สามพัน ซึ่งผมผมก็ไม่เคยรู้นะว่ามันคืออะไร จนช่วงปีนี้เราก็เห็นว่าเฮ้ยเขาอะเอารถของเขาเองไปเข้าการแข่งขัน Rally ของ Gumball สามพัน นะครับ ซึ่ง Gumball คืออะไรวันนี้นะครับ จะมาเล่าเกี่ยวกับ Gumball สามพัน นะครับ การแข่งขันรถ Rally ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ยิ่งใหญ่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นการแข่งขันที่มีสปอนเซอร์มากมายเหมือนกับพวกมอเตอร์สปอร์ตอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ เป็นการแข่งขันที่รวยที่สุดเอางี้ดีกว่า เป็นรถธรรมดามาวิ่งกันจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ Gumball สามพัน เนี่ยเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ซึ่งดีไซเนอร์ชาวอังกฤษเนี่ยที่ชื่อว่าแม็กซิมิเลียนคูเปอร์นะครับ เป็นผู้ริเริ่มกันขึ้นมานะครับ ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยก็แค่เชิญชวนเพื่อนๆที่ขับรถ supercar ด้วยกันเนี่ยออกมาแบบเฮ้ยมาขับรถเล่นกัน ขับไปทัวร์ยุโรปกัน มีรวบรวมสมาชิกมาเนี่ยก็ได้ประมาณ ห้าสิบ คนนะครับ ซึ่งเขาก็เริ่มทริปแรกเนี่ยระยะทาง สามพัน ไมล์นะครับ นั่นก็คือทั่วยุโรปเลยนั่นเองนะครับ โดยมีค่าธรรมเนียมเก็บค่าแรกเข้าอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งมีข้อแม้ว่าทุกคนที่เข้าร่วมการท่องเที่ยวนี้จะต้องขับรถ supercar ของตัวเองเท่านั้นนะครับ จะเช่าจะยืมเนี่ยไม่ได้ ต้องเป็นชื่อของตัวเองนะครับ ส่วนชื่อ Gumball เนี่ยได้มาแต่ใดนะฮะ Gumball เนี่ยเคยมีคำกล่าวของแอนดี้วอร์ฮอลเคยกล่าวไว้ว่าเป็นหมากฝรั่งที่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ถุยทิ้งนะครับ หมายความว่าการที่พวกเขาเอารถออกไปวิ่งกันเนี่ยทั้งเสียเงินเสียเวลานะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็แค่อยากจะทำเพื่อความสนุกเท่านั้นเองนะครับ เลยเกิดเป็นชื่อ Gumball ขึ้นมานะครับ โดยเส้นทางของ Rally Gumball สามพัน ในครั้งแรกเนี่ยเริ่มต้นจากการเดินทางในลอนดอนนะครับไปยังประเทศอิตาลี ระหว่างทางเนี่ยเขาไม่ได้ขับรวดเดียวแบบพรวดไปเลยนะครับ เขาก็จะแวะระหว่างทางเนี่ยแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าระหว่างทางเนี่ยเขาได้จัดกิจกรรมนะครับ มีตลอดนอนโรงแรมปาร์ตี้มันมั่วซั่วกันไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยดังขึ้นดังกระฉ่อนมากๆ จนทำให้เซเลบริตี้เนี่ยอยากจะเอารถตัวเองนะครับออกมากับทริป Gumball สามพัน บ้างนะครับ หล หลังๆเนี่ย Gumball สามพัน ก็เลยเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางคูเปอร์ผู้จัดเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่มีการจัดอันดับเข้าเส้นชัยนะครับ ทุกคันเข้าเหมือนกัน แค่อยากให้ทุกคนขับสนุกไปด้วยกันในระยะทางไกลๆเท่านั้นเองนะฮะ Gumball สามพัน นะครับมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเศรษฐีชั้นนำจากทั่วโลกเนี่ยก็เลือกที่อยากจะมา Rally กับทาง Gumball นะครับ จึงสังเกตได้ว่าในคลิปเนี่ยในรถสวยๆแต่ละคันเนี่ยบางคนก็จะถือธงของประเทศตัวเองนะครับ เป็นการ represent ประเทศตัวเองไปด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็แบบเอ้ยเนี่ยรถคันนี้มันแต่งมาจากสำนักนี้นะ กูทำมาจากประเทศนี้นะ หลายๆคนเขาก็ proud ในรถของเขานะครับ จนกระทั่งปี สองพันเจ็ด เนี่ยเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นนะครับในการจัด Gumball Rally นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับจากเส้นทางลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับไปยังอิสตันบูลเนี่ยสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยคือมีรถ Porsche นะครับ Tech Art ในโฉม เก้าเก้าเจ็ด Turbo ของ Nicholas Morley นะครับเกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับโฟล์กอล์ฟนะครับทำให้คู่สามีภรรยาที่ขับรถโฟล์กอล์ฟเข้ามาเนี่ยตายนะครับด้วยความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็เลยเกิดเรื่องสะเทือนขวัญขึ้นนะครับกับทางกลุ่ม Gumball สามพัน นะครับเพราะว่าพวก supercar มันก็ขับกันเร็วใช่ไหมพอมันไปหลายๆคันมันก็อยากจะวิ่งตามๆกันไปไงกลัวไม่ทันเพื่อนทีนี้เนี่ยพวกที่แบบขับไม่แข็งมากหรือแบบว่ากูเฟี้ยวกูเท่อย่างเดียวก็คืออยากจะเร็วอ่ะโดยแบบไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยนะฮะก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทำให้ Gumball สามพัน เนี่ยยกเลิกไปในที่สุดนะครับในปี สองพันเจ็ด คือจริงๆเนี่ยคือถ้าชนโอเคมันก็ใช่มันเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงใช่ไหมเราก็ยอมมอบตัวไปนี่ก็คือเรื่องจะจบแต่ว่าไอคนที่ขับชนอ่ะแม่งพยายามจะหนีโดยการขึ้นรถ บี เอ็ม เอ็ม หก ของเพื่อนนะครับในการนั่งเพื่อที่จะข้ามประเทศไปเพื่อจะหนีตำรวจนะครับทำให้โดนจับแล้วก็ชิบหายกันทั้งวงการเลยครับผมโดยกลุ่ม Gumball สามพัน นะครับได้กลับมาอีกครั้งกับการจัด Gumball Rally นะครับครบ สิบปีนะครับโดยการที่เดินทางจากลาสเวกัสอเมริกานะครับไปยังประเทศจีนก็คือไกลมากนะครับครั้งนี้นะฮะเก็บเงินนะครับค่าแรกเข้าถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญนะครับคิดดูนะครับว่าแท้กูจะขับ Rally กูต้องเสียเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะเท่าไหร่อะ สามสี่ ล้านอะ สามสี่ ล้านในการขับ Rally นะครับนี่ก็คือการคัดคนได้ในระดับหนึ่งนะครับก็เลยจะไม่ค่อยมีพวกมั่วซั่วแบบสมัยก่อนแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยคนดังให้กระแสตอบรับมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดาราเซเลบนะครับได้ยินมาว่าปีนั้นเนี่ยมีจอห์นเมเยอร์เข้าร่วมในการขับในครั้งนั้นด้วยนะฮะซึ่งสิ้นสุดที่ประเทศจีนเนี่ยก็เพื่อที่จะไปดูโอลิมปิกนะครับตอนปี สองพันแปด นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ย Gumball สามพัน ก็มีมาเรื่อยๆนะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีทุกปีทุกปีนะครับที่จะมีรถเนี่ยติดสติกเกอร์ Gumball สามพัน เต็มไปหมดนะครับคนเนี่ยก็จะชอบไป spot กันว่าเฮ้ยใครหรือแบบเซเลบหรือว่าดารายูทูบเบอร์คนไหนเนี่ยที่จะไป Gumball สามพัน บ้างนะครับอย่างที่ผมรู้ๆกันเนี่ยก็จะมี Daily Driving Exotic ใช่ไหมแล้วก็ชมี หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยก็คือคนที่ผมตามมานานมากแล้วชมีเนี่ยเขาก็เริ่มจากการ spot รถใน Gumball สามพัน เหมือนกัน แต่หลังๆเนี่ยก็คือรวยแล้วไงทำช่องทำอะไรทำธุรกิจนะครับจนรวยโขนะฮะจึงปีล่าสุดเนี่ยเขาเอารถออกไป Gumball ถึง เจ็ด คันเลยทีเดียวนะครับก็คือขับเองด้วยให้ทีมงานขับด้วยนะครับรวยเกิน แต่ช่องที่ผมติดตามเนี่ยก็คือ Daily Driving Exotic นะครับที่ดูอยู่ตลอดเพราะว่าเขาลงคลิปทุกวันนะครับเขาก็คือบอกความคืบหน้าเลยว่าวันนี้ออกจากที่นี่ไปที่นี่นะครับเวลาออกเนี่ยของ Gumball สามพัน นะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมีคนไปดูเยอะมากนะครับนี่แม่งทางกับแบบ festival เลยอ่ะเป็นเทศกาลของประเทศนั้นๆเลยนะครับเวลาจุดสตาร์ทเนี่ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเวลาออกเขาก็อยากได้ scene ใหญ่ๆไงกล้องมันเยอะเขาก็จะแบบ burnout ออกกันมั่ง launch control ออกกันมั่งคือเท่มากเวลาเขาไปแวะที่ stop ไหนที่มันเป็นเมืองใหญ่หน่อยก็จะมีคนมาคอยต้อนรับนะครับคือพวกนี้เนี่ยก็คือจะนอนโรงแรมอย่างดีอ่ะเป็นแบบใจกลางเมืองหรืออะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับเพราะว่ามีคนมีตำรวจปิดถนนให้ตลอดมันก็เคยแบบเป็น Rally ที่ scene ใหญ่ที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผมเคยเห็นมานะครับก็เลยแบบชื่นชอบมากแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับในคลิปนี้นะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Gumball สามพัน นะครับจริงๆเนี่ยในประเทศเราก็มี Rally นะครับแต่ก็เป็น Rally เล็กๆเท่านั้นเองผมยังไม่ค่อยเห็น Rally ที่เป็นกลุ่ม supercar นะครับในประเทศเรามากมายนักนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามแบรนด์ตามโชว์รูมที่เขาจัดกันเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ